สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่องพระเครื่องไทยนะครับ เอาวันนี้เรานำสมเด็จพระพุทธโคดมนะฮะของหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้า ฮะ เป็นเนื้อดินเผานะฮะ ก็ พิมพ์องค์พระนะฮะ สวยงาม ข้างหลังเป็นยันห้านะครับ ก็มันจะผ่านการผ่านความร้อนมาผ่านการเผามันก็จะ ดูแกร่งนิดนึงครับ ดูแข็งดูแกร่ง แต่พิมพ์สวยนะฮะ องค์พระผมชอบมากเลย คือ ท่านนั่งบน ฐานบัวเนี่ย แล้วข้างล่างเขียนคำว่าสุพรรณเนี่ย นะฮะ คือมันดูผมไม่รู้สิผมรู้สึกว่า เออตัวหนังสือเนี่ยที่เขียนว่าสมเด็จพระเนี่ยฮะพระพุทธโคดมเนี่ย กับองค์พระกับ คือโดยรวมแล้วอะ ผมว่าสวยอะ คือมันมองมองเหมือนกับของเก่าของโบราณเลยนะ ปี สองพันห้าร้อยห้า ก็ หลายปีอยู่นะฮะ ก็ฝากไว้เช่นเคยนะครับ อันนี้เป็นสมเด็จพระพุทธโคดมนะฮะหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวครับจังหวัดสุพรรณบุรีปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ถ้าชอบนะฮะคลิปนี้ให้กดไลค์นะฮะ กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะที่เราโพสต์ในแต่ละวันในทุกๆวันนะครับ ก็มีอะไรที่จะ แลกเปลี่ยนความรู้กันคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ เพราะเราเป็นพี่ๆน้องๆเพื่อนๆกันครับ ก็หลายๆอย่างผมก็ไม่ทราบนะฮะ เอ่อที่ทำคลิปมาบางทีรายละเอียดผมค้นสืบค้นไม่มีก็ อาจจะมีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่พอทราบอยู่แล้วเอ้ยรุ่นนี้อยู่นี่อะไรอย่างนี้ยังไงนะ เรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและรับชม ช่องพระเครื่องไทยนะฮะ ในทุกๆคลิปครับ ขอบคุณครับ